สวัสดีครับผม พบกับช่างแหวงตอนค่ำๆครับ มาดูแอร์นะครับผม ดูแอร์ให้ลูกค้านะครับผม ยี่ห้อก็มิสุต้านะครับผม รุ่นครับผม รุ่น ขนาดก็ 25,000.219.80 BTU นะครับผม พังหนูผ่าน อาการก็
พัดลมไม่ทำงาน
พัดลมไม่ทำงานนะครับผม สังเกตดูพัดลมมอเตอร์ไม่ทำงาน เอาสายพัดลมสีน้ำเงินและสีขาวนะครับผม หนูได้ทำลายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ช่างก็ได้ต่อเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผม หมุนอุ้ยปุ้ยครับ ประเภทสายหนูกัดทำลาย เก็บสายให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จะได้ทดสอบหรือทดลองใช้ดูนะครับ ครับผม พัดลมทำงานแล้วนะครับ
นี่แบบธรรมดาเท่านี้
อาการครั้งแรกก็พัดลมไม่หมุนครับผม
อันนี้
ครับ ทีนี้ปรับนะครับผม ปรับ
เวียดนามอ่ะ
โอเคครับ ครับผม รุ่นและ
เอาเก็บไป
BTU นะครับ